Ba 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 banana. Ba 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 banana. Oh. Ba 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 banana.
เจ้าเอ๋สวัสดีครับ ผมชื่อทีม ตัวที่หนึ่งในรายการของเซตนี้นะครับ น่ารักบอ ดูในวิดีโอสีมันสดแต่ตัวจริงๆแล้วสีมันตุ่นๆนะ ตัวนี้มีความสามารถคือเขย่าแล้วมีเสียงร้อง เดี๋ยวจะลองดู ว่ามันจะเป็นเสียงยังไงนะครับ ความสามารถมันมีเท่านี้แหละครับ WhatsApp Man อันนี้เป็นตัวที่สองในรายการนะครับ ชื่อว่าเจอรี่ เป็นตัวที่ ไขลานและเต้นบีบอยได้ จริงๆถ้า ตั้งของเขาคือต้องหัวลงพื้น แต่นี้มานอนมุมนี้แล้วมันน่ารักดีนะ ตัวมันป้อมๆ เนี่ยแจ่มดี น่ารักออก เดี๋ยวจะลองไขลานให้ดูนะ แล้วจะไปเต้นให้พี่ อาร์โนชวาร์เชเนเกอร์คนเหล็กดูเป็นยังไง ลองไปดูนะครับ ความสามารถของมันก็มีเท่านี้
Ba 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 banana.